สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โซเชียลข้องใจทำไมเก้าอี้พลาสติกต้องมีรูตรงกลาง กลายเป็นเรื่องราวที่ทำเอาชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เมื่อได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ถามว่ารูตรงกลางเก้าอี้มีไว้ทำไม เข้าไปถามในกลุ่มซึ่งมีผู้คนจำนวนมากเข้ามาตอบ และวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทางผู้ผลิตนั้นทำรูตรงกลางเอาไว้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วการที่เก้าอี้พลาสติกถูกออกแบบให้มีรูอยู่ตรงกลาง นั่นก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้สามารถเก็บเก้าอี้ทั้งหมดซ้อนกันได้นั่นเอง สมมติถ้ามันไม่มีรูแล้วนำไปซ้อนกันก็อาจจะแงะไม่ออก เนื่องจากไม่มีอากาศอยู่ภายใน เปรียบเทียบกับการทดลองเอาวัตถุครึ่งวงกลมมาประกบติดกันทำให้ภายในเป็นสูญญากาศ เมื่อแรงดันภายในมีน้อยกว่าภายนอก วัตถุทั้งสองจะประกบกันแน่นแงะกันไม่ออกงานนี้ก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมาก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ